สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอาเมนู เนื้อสับผัดมะเขือมาฝากค่ะไปชมกันเลยนะคะ มาค่ะทุกคนนี้เราจะทำ ผัดเนื้อใส่มะเขือนะคะก็จะมีเนื้อสับนะคะ แล้วก็พริกแห้งโขลกกับหอมนะคะต้นหอมซอยมะเขือนะคะ น้ำมันหอยผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ มาทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ใส่ พริกลงไปนะคะพริกกับต้นหอมนะคะ กระทะยังไม่ร้อนดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะแล้วก็ผัด ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อสับนะคะทุกคน ก็จะ เอาออกมาจาก ช่องแข็งนะคะ ก็เลยเราต้องทำเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะผัดเนื้อให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะเนื้อก็ผัดสุกแล้วนะคะเราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ เติมน้ำมันหอยลงไปตามใจชอบนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นิดๆค่ะ ใครชอบมีหวานนิดๆก็เติม น้ำตาลลงไปได้นะคะทุกคน นี่ค่ะเราปรุงรสชาติแล้วเรียบร้อยนะคะยังไม่ต้องชิมค่ะเดี๋ยวเราใส่มะเขือลงไปแล้วก็ผัดมะเขือให้สุกเราค่อยชิมอีกนะคะ มะเขือซื้อมาเราก็ต้องทำค่ะเสียดาย <laughs> ก็เลยเป็นเมนู เนื้อสับผัดมะเขือนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติกันค่ะ นี่ค่ะมะเขือก็เริ่มสุกเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะว่าต้องเติมอะไรอีกหรือเปล่า ขอน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ เผ็ด พริกแห้งซื้อมาพริกจินดาเนี่ยเผ็ดจริงๆค่ะทุกคนใส่แค่3 เม็ด เล็กๆ นี่ค่ะผัดมะเขือยาวของเราโอ้มะเขือม่วงนะคะ ผัดมะเขือของเราก็ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนื้อสับผัดมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ใครมีโหระพาก็ใส่ได้นะคะ หรือจะเป็นใบกะเพราก็ใส่ได้ค่ะ แต่ปุยไม่มี โหระพากำลังโตนะคะกะเพรากำลังงอก <laughs> ยังไม่พอที่จะนำมาใช้นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเนื้อสับผัดมะเขือค่ะสำหรับคลิปนี้ที่เอาเนื้อสับผัดมะเขือมาฝากค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะกับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน